โรคภัยมีมากหลายอันตรายมากับน้ำ น้ำขังมันอยู่ในสร้างกระโปกกะลาความให้เบิด เป็นอย่างจังให้ความความทำไม ความทำไม แมงงองแงงมันสิมาใครใส่ บัดต่อไปสิเป็นลูกยุงลาย ยุงลายนี่มันเป็นยังไง มันโตใหญ่ซ้ำโตละสร้างบอ บอบอบอโตใหญ่กัดผู้ใดสิเป็นใครละเลือดละออก ใครเลือดออกนี่มันออกยังไง ใครตอบได้คอมเมนต์มาแน่ สำหรับมือนี้หมู่เฮาสองคนขอลาไปก่อนขอลาไปก่อนสวัสดีสวัสดี น่าจะได้นะฉันว่ายายอยู่หัวแหละ
ฉันว่าได้ยินบนบ้านเลยนะเนี่ย